มันทำให้ตัวเราเล็กลงมากเลยแต่หัวใจข้างในมันพองโตขึ้นมันเหมือนมันเติบโตไปกับเราเรื่อยๆเหมือนเรายิ่งตัวเล็กอ่ะเรายิ่งรู้สึกเคารพโน้มน้อมต่อธรรมชาติเคารพต่อผู้คนสัตว์ตัวเล็กๆหรืออะไรที่แบบเราจะดูแลรักษาหรือว่า อยู่ร่วมกันได้ สวัสดีค่ะก็ชื่อผณิตาคงสุขนะคะก็เป็นอาสาสมัครมาตั้งแต่ปี 2000 ก็ 20 ปี Greenpeace ตอนนี้ก็เป็นแม่บ้านก็มาทำเวิร์กช็อปเล็กๆที่เชียงดาวค่ะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เราเริ่มเห็นปัญหาสิ่งแวดล้อมจากรอบๆตัวเรานะเห็นขยะเยอะทิ้งขว้างกันระเนระนาดอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะเป็นคนหนึ่งที่ทำอะไรได้นะคะแล้วก็จังหวะพอดีช่วงนั้น Greenpeace ก็เริ่มเข้ามาจัดตั้งในประเทศไทยเมื่อปี 2000 มีโอกาสได้พูดคุย เรื่องประเด็นสิ่งแวดล้อมที่เราไม่ได้พูดคุยเชิงลึกกับคนทั่วๆไปหลังจากนั้นก็ได้รู้จักกับเรื่อง การรณรงค์แบบสันติวิธี Non-Violent Direct Action ก็ไปเทรนนิ่งเรื่อง NVDA เราไปเผชิญหน้ากับปัญหาหรือว่าองค์กรบริษัทอะไรที่เขากำลังทำลายสิ่งแวดล้อมอยู่แต่ว่าเราจะไม่ใช้ความรุนแรง ทุกวิถีทาง มันทำให้เราได้สื่อสารพอคนเริ่มเห็นอาจจะเห็นเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วก็ได้มีการพูดคุยว่าทำไมไปตัดล่ะทำไมเขาถึงต้องมาทำลายล่ะก่อนที่เราจะได้ ทำงานหรือว่าลงไปปฏิบัติเรามีการทำข้อมูลมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วแล้วก็มีการทำความเข้าใจระหว่าง เจ้าหน้าที่ของ Greenpeace กับอาสาสมัครว่าสิ่งที่เรากำลังไปทำเพื่ออะไรก็คือทำให้มันเห็น conflict ให้เห็นปัญหาร่วมกันแล้วก็ช่วยกันแก้ไข ที่เราแบบจำแล้วก็รู้สึกเรียกมันทำให้ใจเราฟูมากคือตอนที่แบบเรารณรงค์เรื่อง GMO นะคือเราไปดักเรือที่กำลังขนถั่วเหลือง GMO เข้ามาในประเทศเรามีบริษัทใหญ่นำเข้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่ทำให้คนเห็นว่าGMO มันถูกพาเข้ามาจำนวนมหาศาลแล้วก็แบบเอามาทำผลิตภัณฑ์ต่างๆที่พวกเราไม่รู้นะเพราะว่าประเทศเราไม่ได้มีการออกกฎหมายติดฉลากให้เราเห็นว่าอันนี้มันผสม GMO ซึ่งมันส่วนหนึ่งเป็นอาหารของเด็กซึ่งเด็กเนี่ยเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพ่อแม่ป้อนอะไรให้เขากินเนี่ยเราเอาเรือลำเล็กๆเรือยางน้อยๆของเราไปขวางเรือลำใหญ่ไว้ คือเหมือนเราเหมือนจะต้องกลัวเรือใหญ่ที่มันจะพุ่งเข้ามาใช่ไหมแต่เรากลับรู้สึกว่า เข้ามาเหอะ แล้วเราก็แบบเข้าไปเขียนข้างเรือเขาว่า no GMO อะไรเงี้ย เราทำสิ่งเล็กๆอ่ะแต่มันยิ่งใหญ่มากสำหรับประสบการณ์ชีวิตของเรานะ ก็ถ้ามันเป็นประเด็นส่วนตัวเนาะเราก็อาจจะกลัวแต่ถ้ามันเป็นประเด็นสาธารณะเราไม่กลัวเพราะเรารู้ว่าเราไปทำไปเพื่ออะไร แล้วก็แบบมันมีข้อมูลบอกเราอยู่แล้วถ้าถูกจับเราต้องทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยมันไม่ใช่จะมาคาดโทษให้เราผิดหรือจะเอาผิดกับเราได้อย่างเดียวแต่แล้วเราไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวด้วยเพราะว่าทรัพยากรมันไม่ใช่ของเราคนเดียว มันเป็นของทุกคน รวมไปถึงเจเนอเรชันต่อๆไปด้วย เราไปตั้งสถานีเฝ้าระวังป่า Forest Rescue Station อยู่ในประเทศปาปัวนิวกินีนะคะ ชนเผ่าที่นั่นยังอยู่กันในแบบรูปแบบหมู่บ้านอยู่แบบชนเผ่านะคะก็เขา เรียกเชื้อเชิญ Greenpeace ให้เข้าไปช่วยเขาหน่อยเพราะว่ามันเหมือนบ้านเขากำลังถูกทำลายจากการตัดป่าแล้วก็ทำ เขาเรียกอะไรอุตสาหกรรมป่าไม้นะแล้วแบบตอนนั้นอินเทอร์เน็ตมันก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้มีข้อมูลของประเทศนี้มากเนี่ยก็เลยบอกตายละเราต้องเดินทางไปประเทศนี้อะไรเงี้ยก็สู้นะเพราะว่าอย่างน้อยการที่เรา ลบความกลัวอะไรบางอย่างที่แบบอุ๊ยฉันจะไปเจอนั่นฉันจะเป็นยังไงเราก็จะไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ถ้าเราตัดความกลัวความกังวลอะไรเหล่านี้แล้วเราก็พยายาม เดิน step by step ไปเรื่อยๆอ่ะมันก็ทำให้เราแบบ สู้อ่ะมันจะเจออะไรเราก็จะแก้ปัญหาไปกับมันให้ได้อะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้กลัว กลับกลายได้แบบเปิดเขาเรียกเปิดหูเปิดตาเนาะเจออะไรเราก็ได้เรียนรู้ได้แบบได้จับต้องได้แบบได้เห็นกับมันจริงๆอะไรเงี้ย เหมือนเรายิ่งตัวเล็กอ่ะเรายิ่งรู้สึกแบบ เคารพโน้มน้อมต่อธรรมชาติเคารพต่อผู้คนอะไรเงี้ยที่แบบ สัตว์ตัวเล็กๆหรืออะไรที่แบบที่เราแบบ เราจะดูแลรักษาหรือว่า อยู่ร่วมกันได้ความหมายของคำว่าตัวเล็กของเราคืออย่างนั้น ปัญหามันเปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนมาเนาะมันไม่ได้หายไปหมดเลยแต่ว่ามันทำให้คนสังคมได้ educate ร่วมกันมากกว่าแล้วก็ถ้าสมมติปัญหานั้นมันจะกลับมาอีกมันก็จริงๆมันเป็นเรื่องธรรมดานะแต่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนจริงๆก็คือตัวเราเนี่ยแหละคือมันได้ฝึกฝนตัวเองในการที่จะแบบกล้าหาญกล้าที่จะออกไป อยู่แถวหน้าเพื่อจะบอกคนว่าเนี่ยบริษัทนี้เขาทำร้ายสิ่งแวดล้อมยังไง ทำไมเราต้องหยุดมันตลอด 20 ปีที่เราทำงานหรือว่าเราเป็นอาสาสมัครเนี่ยเราได้เรียนรู้ทุกวันทุกครั้งความ brave อะหรือว่าความกล้าหาญที่มันเกิดขึ้นกับเราอะ มันพอมันเกิดขึ้นแล้วมันไม่ได้หายไปไหนก็มันก็ยังอยู่ในตัวเรา แล้วไอ้พวกนี้แหละที่เรา พยายามที่จะส่งต่อไปให้กับเพื่อนอาสาสมัครด้วยกันหรือว่ารุ่นน้องใหม่ๆที่เข้ามาเป็นอาสาสมัครอะไรเงี้ย เราต้องสร้างกำลังใจส่วนนั้นขึ้นมาให้ตัวเราเองให้ได้ก่อน คือเหมือนแต่ก่อนที่เราพูดเรื่องโลกร้อนไม่มีใครรู้จักคำนี้ เวอร์ คิดไปทำไม แต่ทุกวันนี้ทุกคนได้เห็นหมดแล้ว แค่ 20 ปีเองอะเราสนใจคนอื่นให้น้อยลงแล้วเราเริ่มที่ตัวเราเลย ไม่งั้นเราจะรอว่าคนนั้นจะพร้อมคนนี้จะพร้อมไปพร้อมๆกันอะมันก็ไม่พร้อมสักทีมันต้องเริ่มจากตัวเราเอง แล้ว บางทีถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ยพอเขาเห็นเราทำเขาจะเข้ามาช่วยเราเอง Greenpeace ทำให้เราได้ไปเจอผู้คนหลากหลายมากขึ้น เรามีเรื่องที่จะแลกเปลี่ยนกับเพื่อน คนที่บ้านเรา หรือว่าเราได้มีโอกาสไปเจอชุมชน หรือว่าเพื่อนที่เขา ทำงานอยู่ในระดับ Southeast Asia รวมถึงอาสาสมัครที่อยู่ประเทศอื่นๆด้วย มันทำให้โลกทัศน์เราเปลี่ยนไป เราไม่ได้หัวเดียวกระเทียมลีบนะ มันมีคนที่เห็นด้วยอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายไปหมด เดี๋ยวนี้งานอาสาสมัครมีเยอะหลากหลาย คือทำอะไรก็ได้ที่เราได้เอามาพัฒนาตัวเอง เราไม่ได้เข้าไป เพื่อไปพัฒนาคนอื่นเลย การที่เราได้ไปช่วยเหลือไป volunteer คนนั้นคนนู้นคนนี้เนี่ย สิ่งที่เราจะได้คือข้างในของเรามากกว่า ข้างในเราจะเติบโตขึ้น เราทำได้ทุกขณะเวลานั่นแหละ เพื่อ เขาเรียกอะไรหนึ่งเราจะได้ไม่เห็นแก่ตัว กับโลกนี้มากนะ คือเรา เขาเรียกเราใช้ทรัพยากรทุกวันเนาะเราก็ควรจะให้อะไรกลับไปได้บ้าง อันนั้นคือวิธีคิดแรกๆของเราตอนที่เราอยากจะเข้ามาทำงาน เข้ามาเป็นอาสาสมัคร ให้กับ Greenpeace เลย